นะพี่น้อง สิพาเฮ็ดงาน เฮ็ดหยังวะตินี่ เก็บอันหัวบอนสีได้ เพิ่นอยากขึ้นหลายเนาะ อ่ะ ให้เบิ่งคักๆ แล้วก็เลยสิเอาใส่กระถางเก่าเพิ่น เก่าใดก็หมู่นี่ล่ะเพิ่นพี่น้อง ที่ว่าอันเอาเพิ่นออกมาล่ะ มันแล้งเนาะ ตีเอาดินออกนี่เพิ่น คือว่าคือหยังแล้งเดี๋ยวสิหดน้ำอยู่เนาะพี่น้อง ดินกับดินเก่า อันหมู่เทิงใบมงใบไม้อยู่นี่ล่ะ นี่ล่ะค่ะ บ่ได้เฮ็ดยากหยังเนาะ แต่จักกระถางเอาเด้อพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นงานเจ้าของอยู่แล้วนะ อันนี้ก็สิเป็นให้เพิ่นอันนี้แน่เนาะ เพราะว่ามันแล้งพี่น้อง ให้ว่าดินอันนี้ก็เป็นอันมีอันนั้นปุ๋ยธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ ก็คือใบมงใบไม้ปนกันไปนี่ จะเฮ็ดหยังที่ปลูกนี่ค่ะ คุณน่ะเยอะนะพี่น้อง เสียดายตัวนี้ เขาอยากขึ้นหลาย เขาอยากเกิดหลาย แล้วมันแล้งเนาะ มันมีฝน แต่ว่าจะใส่กระถางเขาขึ้นแล้วก็ เขาสิได้ เขาเอิ้นว่า เขาหดน้ำแล้วน้ำสิบ่ได้กระจายลงพื้นนะ เขาก็สิได้ขึ้นงามๆ ถ้าหน้าฝนมาจริงๆ อ่ะ ก็คือจะเอาเขาลงดินเนาะ เพราะว่าเป็นหม่องทางพู้นน่ะลงไว้เยอะแล้ว มื้อนี้พาปลูกบอนสีแล้วค่ะเด้อ หัวบอนสี บ่มีสายพันธุ์ไหนหรอกค่ะ สายพันธุ์บ้านๆ เฮานี่แหละ แต่ว่าความมักความชอบเนาะว่ามันหลาย แต่ช่วงหน้าฝนน่ะ โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง หน้าฝนนี่เยอะมาก บ่ได้เอาถุงมือมา ถ้าใส่ถุงมือเราเฮ็ดงานบ่ถนัดพี่น้องจ้ะ มันก็ แต่ว่าถ้าไปนำป่านำหยังก็ถุงมืออยู่ อันนี้มันนั่งอยู่นี่เนาะ ที่บ้านเจ้าของ เฮ็ดไปพิถีพิถันหลายจ้ะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ คันมักเฮ็ดอีหยังเฮ็ด เฮ็ด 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 จั่งซี้ล่ะ อันนี้คือว่ากว่าสิเฮ็ดนี่ จักเวลาจักนาทีบ่รู้เด้อพี่น้อง ขอโทษหลายๆ เพราะว่ากว่าสิเฮ็ดนี่เพิ่นขึ้น เห็นเพิ่นอยากขึ้นหลาย แล้วลิโตน สงสาร สงสารบอนสีเพิ่นอยากขึ้นหลายนะ ดินเพิ่นอันจับก้อนกันซื่อๆ แต่ว่าเพิ่นก็เป็นดินที่ซื้อมานี่แหละค่ะ ซื้อมาปลูกแหละ แต่ว่าความแห้งแล้งเนาะ นั่นแหละ คนไงง่องนี่พี่น้อง โทษที เฮ็ดกระถางเลย หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอาจัก 10 กระถางพอพี่น้อง แล้วอยู่โดนหลายก็สิว่า โอ้ย หมด ใช้เวลาโดนแท้ก็สิว่า เฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งความแห้งแล้งเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้อันปลูกยากดอกบอนสีบ้านๆ เฮาน่ะ แต่ว่าถ้าจะคอยให้เบิ่งอัปเดตว่าเวลาเขาขึ้น 10 กระถางนี่ ถ้าเรียงกันเพิ่นงามเด้อพี่น้อง เมื่อก่อนน่ะ ปลูก โอ้ย เป็นร้อยๆ พุ้นเด้ นี่ เต็มแล้ว ทั้งในถุงทั้งในกระถาง แล้วบัดนี้พอหน้าฝนก็สิเอาไปโยน ไอ้ บ่แม่นโยน เอาไปปลูกอยู่พุ้นเด้อ แต่ปีที่แล้ว โอ้ย อันที่ไปปลูกเป็นป่าอยู่พุ้นงามหลายพี่น้องค่ะ อยากให้เห็น แต่ว่าปีนี้มันแล้งเนาะ แล้วหัวก็ได้เฮ็ดช่อง ช่องก็เพิ่งสิเติบโตใหญ่มาก็เลย แบบว่าเนาะ แต่ว่าปีที่แล้วมีช่องตอนที่ว่าอัน เห็นเขาเป็นป่างามๆ นี่ โอ้ย พวกเจ้าสิสะออนนำเด้อ สะออนอีหลีเด้ เนี่ย นี่มันกระถางที่ถือมานี่ ก็จะสิได้กระถางบ่รู้ ลืมใส่แมส นี่ล่ะ เฮ็ดงานบ่ได้พิถีพิถันอีหยังหรอกพี่น้อง นี่ เสร็จแล้ว เสร็จยังว่าสิเสร็จ สิเอาดินใส่อันกระถางพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิอันวาง แล้วก็สิเอาบอนสีลงเนาะ มื้อแลงค่อยสิย้าย แต่ว่าหดน้ำ สิหดน้ำอยู่ สิหดน้ำเขาอยู่ นี่แหละ ง่ายๆ อันแม่น้องสิเป็นคนแบบเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดแบบว่าเฮาเฮ็ดของเฮาเองอะนะ เฮาบ่ได้พิถีพิถันอีหยังมากมายดอกพี่น้อง ปุ๋ยทั้งนั้นล่ะนี่ค่ะ ใบมงใบไม้ เพิ่นบ่ได้ แม่น้องบ่ได้มีอีหยังมาปะปน มานี่ นี่ ง่ายๆ พี่น้อง ลงไปเลยนี่ จังซี้ อุ้ย เวลาเพิ่นขึ้นมาเด้อ อยากให้เพิ่นลงลึกจักหน้อยเนาะ เอาแบบว่า เอาใส่ดินหลายโพด เอาใส่ทีหลัง จ้ะ นี่ให้เพิ่นลงลึกจักหน่อย นี่จังซี้ โอ้ รับรองเลยนี่ เอาเนี่ย เพิ่นขึ้นง่ายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบอนสี ถ้าไผรู้นี่ก็คือเลี้ยงง่ายเนาะ เพิ่นเลี้ยงง่ายเนาะพี่น้อง บอนสี พี่น้องสิบ่ได้พิถีพิถันหยัง เพราะว่าฮู้อยู่ว่าแต่ละปีเพิ่นง่ายมาก แล้วถ้าเพิ่นได้ขึ้นมาเนี่ย ความสวยงามนะพี่น้องจ้า ใบเขา เฮาก็ได้สะอื้นสะออนเด้บัดนี้ เพราะว่า ขอโทษเด้อค่ะ EP นี้ยาวไปแน่ก็ต้องขอโทษแล้ว เพราะว่าต้องเฮ็ดให้แล้ว อันกับหัวที่เฮาเอามานี่เนาะ นี่เอาง่ายๆ อันว่าเอาคือปลูกจังซี้ เพิ่นบ่ตายง่ายเนาะ บอนสี หัวบอนสี วางไว้คือจั่งไปวางนั่นแหละ เพิ่นขึ้นแล้วบัดนี้ลิโตนว่าเพิ่นอยากขึ้นก็เลย ถ้าไปหดน้ำงั้นเพิ่นก็สิบ่เป็น เขาเอิ้นว่าบ่เป็นไร บ่เป็นแนว บ่เป็นอันนี้นะ ก็เลยเอามาจัดมาใส่กระถางคืนคือเก่า นั่นแหละ มึงเนี่ย ที่เขาอยากขึ้น วางจั่งซี้พี่น้อง ตั้งแต่เขาก็ขึ้นแล้ว บ่ได้ยากหยังเนาะ แล้วก็หดน้ำ บ่เกิน 2 อาทิตย์เด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีก เพราะว่าเพิ่นขึ้นง่าย เพิ่นปลูกง่าย บอนสี โอ้ เอาใส่ เอาใส่หลายแต่ก็ใส่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มันเยอะอยู่ในกองนี่ก็เต็มนี่ เยอะมาก ฟ้าวนำเวลา ย้านพวกเจ้าเบิ่งโดน ย้านเบื่อ เนี่ยพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ ปลูกง่ายๆ เนี่ย เจ้าหัวเขาทั้งนั้นนี่ เดี๋ยวหามาเสริมอีกก่อน มีเยอะแยะอยู่ เอาใส่อีก เอา โอ้ย เหยียบ โอ้ย แต่ลิตูน เนี่ย เต็มนี่ บ่แม่นว่าหน่อยๆ เยอะ แต่ว่าความว่าเพิ่นอยากขึ้นเนาะ โอ้ย เนี่ย โอ้ แต่ลิตูนเนี่ย ย่างเหยียบก็มี แต่ว่าเยอะไง คือเขาเยอะมาก ก็ต้องอันใดเพิ่นอยากขึ้นก่อน ก็เลยอยากเอาลงกระถางไปก่อนนะ คุณน่ะ เอาไปเคลียร์ โอ้ยเนาะ ว่าซั่น ตกตกไปแล้ว นี่เห็นบ่เนี่ย กระถางเก่าเขา น่ะ คุณน่ะ เต็มเลย นี่ ก็คือลงจั่งซี้เขาก็ขึ้นมา เดี๋ยวหดน้ำแล้วก็กดน้ำเอง เสร็จแล้วล่ะพี่น้อง นี่แหละง่ายๆ เฮ็ดอีหยังบ่ได้พิถีพิถันหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดขาย เฮาเฮ็ดเบิ่งความสวยงาม แต่ว่ามันก็สวยงามเด้ มันปลูกง่ายเนาะ เนี่ย ต้มจั่งซี้เพิ่นบ่ตายเด้อ จั่งซี้ เฮาบ่ได้ไปดูแลคือสายพันธุ์อื่นเนาะ สายพันธุ์นี้เพิ่นปลูกง่าย ขึ้นง่าย แต่ว่าใบเวลาขึ้นมาแล้ว โอ้ ไม่แพ้ บ่แพ้สายพันธุ์อื่นเด้อค่ะเด้อ เวลาเขาอยู่รวมกัน ขอบคุณนะคะ หดน้ำไปนี่พี่น้อง น้ำนี่ก็เตรียมมาไว้แล้วเนาะ นี่ ให้เขาชื่นฉ่ำ คอยเบิ่งเด้อ บ่เกิน 2 อาทิตย์เด้อพี่น้อง ใบเขาจะขึ้น ที่เฮ็ดนี่หมายถึงว่าเขากองเนี่ยแล้วเขาอยากขึ้นเนาะ แล้วบัดนี้มันความแล้งพี่น้อง แล้งแล้วบ่มีฝนแล้วลิโตนนะ ก็เลยดึงอันที่มีหนายขึ้นมา ลิโตนเขา ว่าเป็นหยังค่อยออกจากกระถางเมื่อก่อนก็คือย้ายเรื่อยเนาะ พู้นเมื่อก่อนอยู่พุ้นเด้อ บัดนี้ความแห้งแล้ง สายยงสายยางเขาก็ เมื่อก่อนน่ะคือหน้าฝนบ่ได้หดน้ำไง ใส่กระถางวางไว้พุ้นเลี้ยงก็งามบัดนี้ ถืกน้ำฝน พอแล้งแล้วบัดนี้ สายยางบ่ฮอด ก็เลยย้ายกระถางมาเทเนี่ย เป็นกองดินนี่แหละ นี่แหละค่ะ หดแค่นี้ แล้วจะเบิ่งเรื่อยๆ ว่าภายใน 2 อาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าเนี่ย เขาจะแตกต่างแล้วเขาจะงาม หัว เพราะว่าบอนสีพันธุ์นี่เนาะ มันงาม ถ้าอยู่นำกันหลายๆ งามให้ อันใดที่เขาสมบูรณ์เนี่ย อุ้ย ใบก็นี่เปิงเกิงบักใหญ่เด้อพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ นี่แหละง่ายๆ ไม่ต้องแบบ บ่แม่นคนพิถีพิถันอะไรมากมายเนาะนี่ เฮ็ดแค่นี้ก็ได้หลายกระถาง อันนี้คือว่าเฮ็ดนี่ ลิโตนเขาที่เขาเกิดอยู่แถวนี้เนาะ นั่นแหละ กับหมู่นี่แหละค่ะ สายพันธุ์นี่แหละ แต่ว่าเขาขึ้นมาจักเขาสิด่างบ่ด่างก็อยู่ที่เขาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปมื้อลุนน่ะแม่น้องสิเฮ็ดตัวนี้เด้อบัดนี้ นี่ เพิ่นขึ้นโคนแล้ว มีเยอะ เดี๋ยวสิขยายอีกเนาะพี่น้อง แต่ EP นี้ คลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ พาปลูก พาปลูกพาทำไม้ดอกไม้ประดับเราเองก็คือ อันนี้คือสายพันธุ์บอนสีเนาะค่ะเนาะ ชื่อหยัง อู้ จำชื่อบ่ได้เด้อพี่น้อง คันถาม ลืมชื่อเพิ่น เมื่อก่อนน่ะรู้อยู่ มานี่ มาเล่นพี่ยูหลายสมองเบลอ <laughs> ขอโทษทีเด้อพี่น้อง โอเคค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะ เบิ่งความว่าเขาอยากเกิดนี่แหละ ก็เลยต้องย้ายเขามาใส่กระถาง เพื่อที่หดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าความแห้งแล้งเขาก็ลิโตนเขา เขาอยากเกิด เขาอยากขึ้นนะพี่น้อง แล้วเบิ่งออก อันที่เอามานี่มีแต่อันที่เขาแทงหน่อแทงหนายขึ้นแล้วเนาะ ก็ลิโตนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยย้ายเพิ่นออกจากหม่องพุ้นมาใส่ลงกระถางไว้ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกพลังบวกแรงใจเข้ามารับชมนะคะ ก็คือ EP นี้ คลิปวิดีโอนี้ก็คือ พาทำพาปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็คือ โอ้ย โทษเด้อค่ะเด้อ ถ้าเกิดภาพสั่นสะเทือนเนาะ ถือไม้อันนี้มันบ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะ เกาะขาตั้งกล้อง โทษที โทษที ถ้าเกิดภาพไม่สมูทก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ จะพยายามทำให้ดีต่อไปเนาะ ในการถือมือกล้องเนาะ ขอโทษเด้อค่ะเด้อ นั่นแหละค่ะ ให้ดูว่าเราอะมีงานอดิเรกหรือเวลาว่างเราสามารถมองดูอุ้ยเนี่ยนะเขาอยากขึ้นเราก็ช่วยพยุงเหมือนกันเขาก็ต้องการน้ำต้องการอากาศเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าแม่น้องเพิ่งทำทำมาแต่ไหนแต่ไรเนาะเป็นความชอบเนาะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ทำไม่ได้เนาะไม่ว่าอะไรก็ช่างเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ทุกพลังใจแรงบวกที่เข้ามารับชมนะคะ คอยดูต่อไปด้วยค่ะว่าภายในอาทิตย์กว่าหรือ2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์ หรือว่าฝนตกลงมาว่า เขาจะเป็นอย่างไร ไม่ใช่มีแค่นี้แน่นอนคือมีเยอะค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณทุกพลังแรงบวกแรงใจที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะทุกท่านสู้ผู้สู้คนจ้า